This is my kind of wonderland. This is my kind of wonderland. 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ JESSICA JUNG นะครับผู้เข้าแข่งขันจากรายการ Sister Who Make Waves ซีซั่นที่ สาม นั่นเอง ในตอนนี้นะครับมีการประกาศผลแล้วก็มีการประกาศอันดับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว JESSICA ของเรานั้นก็อยู่ในอันดับที่สองนะครับแล้วก็ได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มาจากรายการ Survival ชื่อดังของทางประเทศจีนอย่าง Sister Who Make Waves ซีซั่นที่ สาม นั่นเองนะครับ JESSICA ของเรานั้นในตอนนี้เนี่ยก็เป็นที่สนใจในประเทศจีนเป็นอย่างมากเลย และก็ขยายฐานแฟนคลับเข้าไปได้มากเลยนะครับในประเทศจีน นอกจากนั้นในตอนนี้เนี่ยทาง newsnet ดอท คอม นะครับก็ยังได้มีเรื่องของ JESSICA กับรายได้นะครับที่มีคนออกมาพูดถึงว่า JESSICA นั้นจะสามารถสร้างรายได้ระดับมหาศาลเลยขณะที่โปรโมทอยู่ในประเทศจีนโดยในเรื่องราวนี้นะครับก็มีอดีตนักข่าวบันเทิงแล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับชื่อดังเลยของทางประเทศเกาหลีนั้นได้มีการออกมาวิเคราะห์เกี่ยวกับผลกำไรของ JESSICA หรือว่าของจ่านะครับที่จะได้รับจากการเดบิวต์ในประเทศจีนหลังจากที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปจาก Sister Who Make Waves ซีซั่นที่ สาม ซึ่งรายการนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีฐานแฟนคลับของรายการเนี่ยที่เยอะมากๆแล้วก็เป็นรายการที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งมาเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ต่างๆมากมายเข้ากับทางช่องได้อย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็น Mango ที วี รวมไปถึงสมาชิกทุกคนที่เข้าแข่งขันในรายการแล้วก็คนที่ได้เดบิวต์นะครับดังนั้นเนี่ยจึงมีซีซั่นต่อไปและในซีซั่นที่สามนี่เองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่สร้างเรตติ้งให้กับทางช่องเนี่ยได้เยอะมากๆทีเดียวเรตติ้งเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับหลังจากที่ออกอากาศซีซั่นที่สามนี้ไปนอกจากนั้นนะครับก็ยังได้มีการออกมาอธิบายแล้วก็วิเคราะห์กันต่อด้วยว่าสมาชิกที่ได้เข้าแข่งขันในรายการนะครับก็จะได้รับค่าตัวเนี่ยประมาณ สี่แสนห้าหมื่น หยวนนะครับหรือว่าประมาณ หกหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบแปด เหรียญสหรัฐนะครับซึ่งถือว่าเป็นเงินที่มีมูลค่าเนี่ยสูงมากๆเลยถ้าแปลเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะประมาณ สองล้านสามแสน กว่าบาทนะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆซึ่งจำนวนเงินนี้นะครับก็จะเป็นค่าตัวต่อตอนที่สมาชิกจากรายการนั้นเนี่ยจะได้ออกละครนะครับถ้าหากว่าตกลงปรากฏตัวในละครซึ่ง JESSICA นั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นคนที่อยู่ในอันดับต้นๆจากรายการนี้ในซีซั่นที่สามถ้าหากว่า JESSICA นั้นปรากฏตัวในละครของทางประเทศจีนเนี่ยก็น่าจะได้รับค่าตัวเนี่ยที่ใกล้เคียงกับหลัก สี่แสนห้าหมื่น หยวนนะครับและนอกจากนั้นนะครับก็ยังได้มีการออกมาพูดถึงด้วยว่า JESSICA นั้นเนี่ยก็มีการโปรโมทเสื้อผ้าของตัวเองแล้วก็แบรนด์ของตัวเองนะครับผ่านทางรายการนี้เช่นเดียวกันมีหลายๆครั้งที่ JESSICA เนี่ยได้สวมใส่แบรนด์ของตัวเองขึ้นรายการออกอากาศนะครับแล้วก็ทำให้ผู้คนที่ได้ดูรายการอยู่เนี่ยได้เห็นเสื้อผ้าแล้วก็ได้เห็นเครื่องประดับอะไรต่างๆของ JESSICA ของแบรนด์ของซิก้านะครับทำให้คนในประเทศจีนและคนที่ชื่นชอบ JESSICA อยู่แล้วที่ประเทศจีนแล้วก็แฟนๆรายการนั้นเมื่อได้เห็นเนี่ยก็อยากที่จะสวมใส่ตามหรือว่าอยากจะได้หรือว่าอยากจะสนับสนุน JESSICA นะครับทำให้แบรนด์ของ JESSICA นั้นเนี่ย อาจจะเติบโตและทำให้แบรนด์ของซิก้านั้นเนี่ยจะได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับความสนใจจากรายการครั้งนี้ด้วย ซึ่งอย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับว่าถ้าหากประเทศจีนแฟนคลับจีนเนี่ยได้รักใครแล้วก็จะทุ่มสุดตัวเลย จะ support ศิลปินที่ตัวเองรักที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ยอย่างเต็มที่มากๆเลยนะครับเป็นสายเปย์มากๆเลยสำหรับประเทศจีน และ JESSICA นั้นในตอนนี้ก็กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย เพราะในรายการ Sister Who Make Waves นั้นนะครับ JESSICA ของเราก็ได้โชว์ความสามารถไปอย่างเต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นการแสดงต่างๆ และอันดับของ JESSICA นั้นเนี่ยก็อยู่อันดับที่สูงมากๆซะด้วยนะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยสนับสนุน JESSICA กันอย่างเต็มที่ จนในตอนนี้ก็ได้เดบิวต์ใหม่แล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งสมาชิกจากวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มาจากรายการ Sister Who Make Waves รายการชื่อดังของทางประเทศจีนเลยทีเดียวเรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งนะครับสำหรับ JESSICA JUNG ของเราที่เป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็มากความสามารถมากๆสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ JESSICA นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งโซวอนหรือว่าเป็น Goldenstars เนี่ยอย่าลืมมาให้กำลังใจซิก้าแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีให้กับ JESSICA กันด้วยนะครับคลิปนี้OMK KPOP นั้นก็ต้องขอตัวลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง